นั่นดิ ได้ ผู้สาวเกลียวเขาทุกคนเออนะเห็นปะ ประมาณนี้ทุกคนเออ
ไวบ่ทำไวบ่
ทักทายสบายดีเด้อ เอฟ ซี แม่องค์บ้านนามาทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะมาพร้อมกับภาพบรรยากาศงามๆอยู่ท้องทุ่งนาเกลียวเขาเนาะทุกคนเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกๆมุมโลกเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตของสาวบ้านนาของแม่องค์ทุกคน ฤดูเก็บเกลียวเขานาปีทุกคน ก็สิใช้แรงงานเกลียวเนาะ ประมาณแบบนี้ทุกคนเออเห็นปะ
บ่ได้นะวิชาวิชาบ่ทันนะ
เห็นป่ะทุกคน
มึงขอซองบริเคนตาม
ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
บ่อาจารย์ยึดอะไรเจ้าเฮ็ดให้ชนกัน
นาน้องสาวเนาะน้องสาวหลาเนาะ อันนี้เนาะทุกคนเนาะ เห็นป่ะเธอเบิ่งเลยทุกคนเด้อสิประมาณนี้เนาะ
อ้าวบ่ซื้อหยัง
ยกมือแกแดยกมือ สบายดี ผู้บ้าผู้สาวมีแต่ผู้หล่อๆ ผู้โซยโซยผู้งามงามเด้อทุกคนเด้อ แก้วเขาก็ไหวเนาะล่อก็ล่อพร้อมผู้ใดล่อสีมือขึ้นยกมือขึ้นผู้ใดล่อ <laughs> ผู้ใดหุ่นล่อสุดเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่สิประมาณนี้ ผู้สาวเอ้ย ยกมือขึ้นแด้ผู้ผู้ใดงามงามโซยโซยนะลูก <laughs> ทุกคนเลย แม่องค์มาหนามาฟ้าเด้อ เอฟ ซี ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศวิถีชีวิตของสาวบ้านนาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ภาพทงไห้ทงนาเขาสุกเต็มทงไห้ทงนาทุกคนสิประมาณนี้เห็นปะ บางแดมีตั้งแต่เขาทั้งหมดนะทุกคน
ห่วงเบิ่งเขาทำ
อุดมสมบูรณ์เด้อ ทุกคนเลย ประมาณนี้
ผมจะที่สองได้ยากนะเออ
ปิดน้ำมาได้ดูสามสามสี่เฮงกันได้ดูปิดน้ำมาเหอะได้ อ่ะปิดน้ำมาเหอะได้ลูก ทักทายสบายดีเพิ่นได้ดู
ใช่ใช่ไหม มึงจะดัง
เร็วเร็ว
ข้าวซอสไส้
คนล่อล่อนะปิดน้ำมาได้ ล่อเมิดเลย เนาะอันนี้คือ นาน้องสาวหลาของแม่องค์เนาะทุกคนเนาะนาญาติแม่องค์
เอาแล้วไปวัดในช่องนี่ค่ะ ตามช่องโง่ได้ห้อง
เจ้าของนาเอ้ย ยกยกยก ยกคุณเด้อเจ้าของนาน้องสาวหลาคนงามเขาเด้อทุกคนเด้ออยู่ห่มผูกกระเด้กระเด้ เห็นบ่วิธีเกลก็สิแบบนี้แหละทุกคน ผูกเสื้อสีแดงไวสุดเนาะ <laughs> แล้วก็ไวทุกคนเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่ เบิ่งแม่สิเฮอบาดเกลเบิ่งบาดเกลเห็นบ่สิประมาณนี้เห็นบ่ เห็นบ่ เนาะใช้มือเกลเนาะไวเด้อเดี๋ยวจะแล้วแล้วแล้วลายแล้วทุกคนเห็นบ่แล้วเมิดแท้ผู้ผู้ โอ้นู่นนู่นเนาะภาษาไทยเพิ่นว่าก็สิประมาณนี้ เนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ทุกคนเป็นตาโมนเนาะทุกคนเนาะผู้บ่าวผู้สาวเด้อผู้สาวก็มีแต่ผู้โชยผู้งาม ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้ล่อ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 ทั้งหมด เห็นบ่ มาเท่านี้ก็ไม่องค์บ้านนาขอจบคลิปเกลเขาไว้นี้ก่อนเด้อเขามขอบใจหลายๆ เอฟ ซี เนาะผู้เขามาเบิ่งเก่าเบิ่งใหม่เนาะ ผู้เขามากดไลค์กด love เพื่อแม่เนาะผู้เขามาติดตามก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ เพื่อมีความสุขกายสุขใจบ๊ายบายทุกคน